เดี๋ยวลองเอามาเปิดดูสักอันหนึ่งละกันนะว่ามันจะได้เหรียญอะไรอะว่าแล้วก็หมุนไปเลยนะครับ หมุนไปอีกสักทีนึงแบบลุกลิกลุกลิกลุกลิก3 2 1 เหมือนเดิมนะครับ บรรจงค่อยๆกดตรงเส้นสีดำตรงกลาง ซึบ ยี่ เหรียญ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation นะครับพบกับผมอีกครั้ง Level5 วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงวิธีการที่ มือใหม่ คนที่เติมน้อยหรือคนที่ไม่เติมเลยเนี่ยจะทำยังไงบ้างนะครับ สำหรับการที่จะเริ่มเล่นตัวละครสักตัวหนึ่งด้วยของทองนะครับให้กับ ตัวเราแบบเราอยากได้ของทองชิ้นหนึ่งโดยการเริ่มต้นใน ID เนี่ยซึ่งวิธีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเราค่อนข้างที่จะได้ของทองที่ค่อนข้างตรงสายมากๆถึง 100% เลยนะครับแต่ติดอยู่ตรงที่อย่างเดียวก็คือเราจะไม่สามารถเลือกอาชีพในการเล่นตอนต้นเกมได้เพราะฉะนั้นนะครับใครจะทำวิธีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องคิดนิดนึงแล้วอาจจะต้องใช้เวลาเริ่มต้นนานหน่อยนะครับสำหรับวิธีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า มันจะทำยังไงบ้างนะครับสำหรับวิธีนี้ วิธีการง่ายๆเลยนะครับสำหรับการที่เราจะมีของทองครอบครองใน ID สักชิ้นหนึ่งเพื่อที่จะให้เราตรงสายแล้วก็เลือกเล่นสายอาชีพตามที่เรามีไอเทมชิ้นนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นตัวละครโนวิดแน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวละครโนวิดเนี่ยเราจะใช้วิธียังไงในการเก็บเวลในช่วงแรกนะครับนั่นก็แบบค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะสำหรับคนที่ไม่ได้มีตัว main หลักในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆหรือว่าคนที่มาเริ่มเล่นใหม่เลยเนี่ยอาจจะต้องเล่นสัก2ต่อนะครับเนื่องจากโนวิดเนี่ยไม่สามารถเก็บเลเวลเองได้ในช่วงแรกๆหรืออาจจะเก็บได้แต่มันก็ช้าหน่อยก็อาจจะต้องใช้วิธีในการลากกันนิดนึงซึ่งใครที่ไม่มีตัวละครหลักในเซิร์ฟเวอร์เลยก็อาจจะมีวิธีนึงก็คืออาจจะสร้าง archer หรือ wizard มาอีกสัก1ตัวในการช่วยเก็บเวลในช่วงแรกนะครับช่วงแรกเนี่ยให้เราทำการวิ่ง quest หลักไปเรื่อยๆนะครับวิ่ง quest หลักไปจนถึงเลเวล9หรือเลเวล10แต่อย่าเข้าไปใน Academy นะครับเพื่อรับ quest ในอาชีพตรงนั้นห้ามเข้าไปเลยเด็ดขาดนะครับถ้าให้ชัวร์ที่สุดให้เราหยุดตรงที่เลเวล9ก็ได้นะช่วงเลเวล9จะดีที่สุดละแล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่จะมาลากเราเนี่ย ประมาณเลเวล10ก็ไปเปลี่ยนอาชีพอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ให้2ตัวเนี้ยตั้งตี้กันให้เขาไปพาเราเก็บเวลนะครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยการเก็บเวลนั้นค่อนข้างที่จะง่ายนิดนึงเรียกว่าได้ง่ายเลยแหละ เพราะว่า มันบอททิ้งไว้ข้ามคืนเนี่ยคุณก็สามารถ ทำให้โนวิดตัวนี้ประสบความสำเร็จได้แล้วเพราะว่าเราจะต้องลากโนวิดตัวนี้เนี่ยไปถึงแค่เลเวล22 เท่านั้นเพื่อที่จะเปิด quest mission board นะครับ เปิดมาตรง Carnival นะครับเปิด mission board ตรงนี้ต้องใช้เลเวล22 นะครับเมื่อโนวิดถึงเลเวล22 แล้วเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่สบายมากก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องบอร์ดเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดถึงการเก็บเวลก่อนว่าจะให้ตัวที่เราลากเนี่ย ไปยิงตัวอะไรให้มันดีนะครับ ช่วงแรกนะครับ ช่วงเลเวล9เลเวล9ถึงเลเวล22เนี่ยผมมีแนะนำอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นสามารถปล่อยยิงได้เลยทั้งคืนนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวแก๊ปคูเปอร์นี่เอง แก๊ปคูเปอร์เนี่ยมันเป็นตัวละครขนาดกลางที่ให้ EXP ค่อนข้างที่จะสูงถึงสูงมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ช่วงเลเวล11 หากเราดูจอบ่อยๆ สัก 2-3 ชั่วโมงดูทีเนี่ยก็สามารถตีตัวนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงเวล 16 17 ก็ค่อยย้ายตัวก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากใครแบบปล่อยทิ้งไว้เลยข้ามคืนก็สามารถเวลตัวนี้จนถึงเลเวล22 ได้เลยนะครับ ถ้าหากอยากจะเปลี่ยนตัวไปตัวไหนอีกได้บ้างนะครับ ก็เจ้าตัว Amber Knight เลย Amber Knight เนี่ยมาได้ตั้งแต่เลเวล18 แล้วนะ 18 ช่วง 18 ขึ้นไปก็สามารถเก็บได้แล้ว แต่ถ้าไม่อยากจะรอ 18 อยากจะรีบหน่อยแต่ว่าอาจจะโดนหัก EXP ถึง 60% เนี่ย ก็มาช่วงตั้งแต่ห่างกัน 9 เวลได้นะครับ ก็จะลดจาก 18 ลงอีก 3 เวลก็คือเลเวล15 ก็มาได้แล้ว เป็น monster ขนาดใหญ่ที่ทำให้ตัวละครตัวที่เราพาลากเนี่ยค่อนข้างที่จะตีง่าย เพราะมันปิดมอนตัวเนี้ยได้ค่อนข้างไว ถ้ายิ่งเป็นพวก Wizard เนี่ยก็ยิ่งง่ายเลยนะครับสำหรับตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับที่จะพาโนวิดถึงเลเวล22 ให้ได้นะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ถ้าหากไม่ใช่2ตัวนี้จะเอาไปตีตัวอื่นได้ไหมต้องบอกเลยว่าได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ในกรณีที่เป็นตัวละครที่มีตัวหลักในเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถไปเลือกตี monster ที่มันกระจุกกันเป็นกลุ่มๆใหญ่ๆได้ แล้วก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวก monster ขนาดเล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Familiar นะครับ เป็นค้างคาวตัวนี้ได้ EXP กับ Job เท่ากัน แต่ว่าจำนวน monster เนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากในบางจุดเนาะ โฮเน็ตก็ได้เช่นกันนะครับโฮเน็ตเลเวล22 ไม่ได้ต่างกับเอเบอร์ไนท์มาก เพราะฉะนั้นถ้าจะตีโฮเน็ตเนี่ยก็ต้องเล่น skill หมู่เท่านั้นนะครับ แต่ยังไงก็แนะนำเอเบอร์ไนท์มากกว่าเนาะ ก็ลองเช็คๆเอาดูแล้วกันนะครับ ว่าเหมาะที่จะไปตีตัวไหนมากกว่านะสำหรับตรงนี้นะครับ ถัดมาพอเราถึงเลเวล22 แล้วเนี่ย ก็เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายแล้วสำหรับตัวโนวิดตัวนี้เนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยให้เราทำแค่ตรง quest board อย่างเดียวนะครับทำ mission board ให้มันเสร็จเรียบร้อยทั้งหมด 10 quest ทำครบ 10 quest ก็ให้มาเผาโอดินให้เปลี่ยนมาเป็น stamina แล้วทีเนี้ยจะให้เราเอา stamina พวกเนี้ยไปทำอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ซึ่งการใช้ stamina ตรงนี้เนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงประมาณ 7-14 วัน แล้วแต่ของที่เราไปหานะ ยิ่งของชิ้นไหนที่มีความต้องการในตลาดสูง แล้วก็ราคาแพงเนี่ยก็จะ ทำตัวนี้ได้เร็วหน่อยนะครับ ก็ให้ไปดูตรง life skill เลยนะครับ จะตกปลาก็ได้นะครับ จะเก็บเกี่ยวก็ได้หรือจะขุดแร่ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาดูก็อย่างผมเนี่ยก็ขุดแร่ทิ้งเอาไว้จนกว่าจะหมดแล้วก็เอาแร่ทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยเอาไปขายโยนลงตลาดทั้งหมดเลยนะครับ ขายได้เท่าไหร่ก็ขายไปเลยนะครับ แล้วก็เอาเงินทั้งหมดที่มีเนี่ยเก็บไว้ในตัวก่อน แล้วก็จะมีวิธีที่จะเข้าสู่ขั้นถัดไปสำหรับตรงนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่ง COC ถ้าทำได้ก็ควรจะทำเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญแมวในการสุ่มการ์ดเนี่ยยังขายได้อยู่ วันหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณ 5-6 พันนะครับ วิ่งแป๊บๆก็เสร็จละ อันนี้ก็ถ้าทำได้ก็ทำไปเลยเหมือนกันนะ มีเพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับที่โนวิดจะต้องทำนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเจ้าพวก quest guide เนี่ย quest guide จะเลือกทำแค่ 2 อย่างไกด์อันแรกก็คือไกด์เปิด mission board นะครับ แล้วก็ไกด์อันที่ 2 ก็คือไกด์เปิดตลาดกลาง อันนี้ก็สำคัญมากเลยนะครับ พอเลเวลถึงเนี่ยก็ไปเปิดตลาดกลางซะ เพราะถ้าเราไม่เปิดตลาดกลางเนี่ยเราก็จะไม่สามารถ เอาของที่ไปทำ life skill เนี่ยมาขายลงตลาดได้นะครับ ซึ่ง หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไปพูดถึงเรื่องการที่ เรามีเงินแล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อเพื่อที่จะได้ของทองมาครอบครองในชิ้นแรกเนาะ แน่นอนว่าการที่เรายืนอยู่ตู้กาชาเนี่ยก็ต้องเปิดกาชาอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้เรามาดูตรงตู้กาชากันก่อนนะครับกาชา Equipment สำหรับตรงนี้เนี่ยเป็น เราจะเอามาเปิดกาชา Equipment นะครับเพื่อให้ได้ของทองชิ้นแรก ที่เราสามารถ fix ให้มันตรงกับสายอาชีพของตัวนี้ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหากเราเปิดมาได้ของทองปุ๊บ เราได้เป็นไอเทมอาชีพอะไรเราแค่ไปเปลี่ยนอาชีพนั้นเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นเกมว่ามันตรงอาชีพก็จริงแต่ว่าเราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นอาชีพอะไรนะครับสำหรับตรงนี้ก็มาดูกันเลย เหรียญ MVP ทั้งหมด 900 เหรียญซึ่งผมได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งรายละเอียดในตู้เนี่ยมันจะมีของดังนี้เลยนะครับอาวุธ2มือทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นหนังสือดาบ2มือขวาน2มือหอกกาต้าธนูยาวสตาฟแล้วก็ธนูสั้นนะครับของ2มือเกือบทุกอย่างจะอยู่ในนี้เลยนะครับ สำหรับบอสที่อยู่ในเลเวลต่ำๆนะหากบอสที่อยู่ในเลเวลสูงเลยก็จะไม่มีถัดมาก็จะเป็นอาวุธมือเดียวนะครับดาบมือเดียวขวานมือเดียวคทามือเดียวนะครับกระบองมือเดียวแล้วก็มีดสั้นมือเดียวทั้งหมด5ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าตัวโล่นะครับโล่4อย่าง จะเป็นโล่เรียงลำดับกันเลย P bonus damage นะครับ M bonus damage P pen นะครับแล้วอันสุดท้ายก็จะเป็น M pen ซึ่งในตู้ทั้งหมดเนี่ย ถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมอยากได้อะไรบ้างแล้วก็ไม่อยากได้อะไรบ้างสิ่งที่ไม่อยากได้เลย สำหรับในตู้นี้เนี่ยมีแค่ไม่กี่อย่างจริงๆนะครับ สำหรับผมเนี่ยไม่อยากได้แค่ดาบสั้น กับกระบองแค่2อย่างเท่านั้นนะครับ ส่วนอื่น อาวุธ2มืออยากได้ทุกชิ้นรวมถึงธนูสั้นด้วยธนูสั้นก็อยากจะลองเล่นดูสักครั้งว่าการเล่นธนูสั้นสาย skill ที่เป็น shortbow เนี่ยมันจะเล่นยังไงแล้วมันจะเล่นยากเหมือนที่สตรีมเมอร์หลายๆคนพูดไหมอันนี้ยังไม่เคยลองเหมือนกันแล้วก็สตรีมเมอร์หลายคนไม่รู้ลองหรือยัง ผมก็อยากจะลองตรงนี้เหมือนกัน ส่วนถัดมาก็คือดาบมือเดียวที่ไม่อยากเล่นเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอาชีพคลาส 2-2 นะครับอย่างเช่น Paladin ซึ่ง อาชีพ Knight เนี่ยมันไม่ได้เหมาะสำหรับหมาดาบมือเดียวกับโล่สักเท่าไหร่อันนี้มองข้ามไปก่อน สุดท้ายเป็นกระบอง กระบองเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยากได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ากระบองเนี่ยเล่นได้แค่ไม่กี่อาชีพนั่นก็คือพ่อค้าสายกระบองซึ่งมันไม่เก่งเลยกับ พระสายทุบอันนี้เองก็ ไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน <laughs> จะเรียกว่าไม่ค่อยเก่งก็ไม่เชิงหรอกแต่ว่าคือมันไม่ค่อยมีประโยชน์ใน KVM สักเท่าไหร่แล้วก็ตีบอสหรือตีอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เก่งกว่าอาชีพอื่นๆเลยแต่ถ้าได้มาก็อยากจะลองเล่นดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง สุดท้ายโล่ทั้ง4ตัว โล่ทั้ง4ตัวผมอยากได้หมดทุกชิ้นเลย อันไหนก็ได้ เพราะว่ามันสามารถไป mix ได้ตั้งแต่ อาชีพหลายๆอาชีพเลยนะครับ อย่างเช่นโล่ P bonus damage อันนี้เล่นได้ อาชีพพ่อค้าเล่นได้นะครับ โล่ M bonus damage อาชีพ mage เล่นได้ แล้วก็มา P pen พ่อค้ากับ mage เล่นได้เหมือนกันนะครับเนี่ย M pen P pen คือเล่นได้หมดเลย สามารถเอาไป mix ได้ตามใจชอบ ใช้เวลานานไหมในการเก็บเหรียญทั้งหมด 900 เหรียญเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปดูตลาดกลางนะปัจจุบันเลยนะครับ ราคาเหรียญต้องบอกก่อนเลยว่ามันถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก เมื่อก่อนเหรียญละ 1,500 เลยนะ 1,500 ถึง 1,700 เลย แต่ตอนนี้เนี่ยราคาเหรียญอยู่ที่ 1,360 แล้ว ซึ่งเซิร์ฟนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟวาคารี่นะครับ ทั้งหมด 900 เหรียญเนี่ยใช้เงินทั้งหมดไปเท่าไหร่นะครับ ก็ เราจะมาคำนวณให้ดูกันเลยละกันนะว่า 900 เหรียญเราใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ 900 เหรียญก็ใช้ ราคา 1,360 คูณ 900 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,224,000 เท่านั้นเอง คือมันน้อยมากๆ สำหรับ 1,224,000 เนี่ย แค่เราขุดแร่ที่แบบว่าได้เงินน้อยที่สุด จะเรียกว่าได้เงินน้อยที่สุดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะสำหรับการขุดแร่เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างได้เงินน้อยกว่า การเก็บเกี่ยวดอกไม้เวลหนึ่งหรือว่าการตกปลาด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าช่วงที่ตกปลาน่ะขายยากแล้วตกปลาเวลหนึ่งเริ่มขายยากแล้ว ยังไงขุดแร่ก็ยังรู้สึกว่าขายง่ายกว่า แล้วก็ได้เงินน้อยกว่านะ แต่ยังไงได้เงินน้อยกว่า 1,224,000 เนี่ย สำหรับส่วนตัวผมสัปดาห์หนึ่งเนี่ยโนวิดเนี่ยขายของได้ในราคาเกือบๆ1ล้านประมาณ 800,000 ถึงล้านหนึ่งเนี่ยโดยเฉลี่ยเลยนะต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เวลาแค่ประมาณ 2 สัปดาห์หรือว่าประมาณ 7 วัน 8 วัน 9 วัน 10 วันเนี่ยไม่ถึง 14 วันด้วยซ้ำเนี่ยแป๊บเดียวเราก็สามารถเอามาสุ่มเหรียญ MVP ตรงนี้ได้แล้ว ทั้งหมดใช้แค่ 900 เหรียญเท่านั้นนะครับ พอเรารู้ทั้งหมดตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า เราจะสุ่มได้อะไรกัน ถึงเวลาที่เราจะสุ่มแล้วอ่ะไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรเนาะ ไหนๆเราก็มีของที่อยากได้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปถ้าเลือกได้จริงๆนะ ผมอยากได้ธนูสั้น อยากได้ หอก2มือ อยากได้ดาบ2มือ อยากได้คาถา2มือนะครับ แล้วก็อยากได้สมุดด้วยสักอันหนึ่ง ที่เหลือก็จะเป็นอาวุธมือเดียวเนี่ย ได้หรือไม่ได้ไม่ต่างกันโล่มือเดียวได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต่างกันนะครับ ขออย่างน้อยก็ขอเป็นแค่2มือแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกัน3 2 1หมุนครับ กดแบบเบาๆกุ๊กกิ๊ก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 ลงมาสักอันนึงแบบ2มือขอแบบ2มือแบบเน้นๆ2มือแบบเน้นๆค่อยๆบรรจงกดลงตรงเส้นสีดำตรงกลางปุ๊บ ยี่ ขออะไรแม่งได้อย่างนั้นจริงๆด้วยวะไอสัตว์กูถามจริง อ่ะ ไม่เป็นไรคือการได้สมุดสองมือมาคือผมตั้งใจจะเล่นพระ ID รองอยู่แล้วนะครับอันนี้คือไม่เสียใจต้องบอกเลยว่าไม่เสียใจก็ถือว่าโอเค ได้สมุดมา สมุดทอง ไง อ๋อมันไม่ใช่สมุดทองใช่ไหมมันคือโล่มันคือโล่ M bonus damage เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยเราก็เล่นได้หลายอาชีพเลยดิ เราก็เลือกเล่นได้หลายอย่างเลยเราจะเล่นเป็นพระ คาทาโร่ก็ได้ใช่ปะ พระคาทาโร่เป็นสาย damage เลยเพราะว่าคาทาโร่เนี่ยส่วนมาก skill เขาเน้นไปสายโจมตีอยู่แล้วเราจะเล่นเป็น wizard ก็ได้ wizard คาถามือเดียวแล้วก็โล่ก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะก็ถือว่ามันยังเล่นได้หลากหลายอยู่สำหรับสมุด ตัวนี้เนี่ย ไม่เป็นไร ทีนี้เนี่ย อันนี้ก็คือวิธีการหาของทองให้โนวิด เป็นการหาของทองให้สำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่เพื่อที่จะให้ตรงสายอาชีพกับเราสามารถได้มาแล้วก็ใส่ได้เลยนะ นอกจากนี้เองเดี๋ยวเราจะมีของแถมนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับ คลิปนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมได้ไปสอยเหรียญ mini boss ด้วยเหรียญ mini boss เนี่ยมันเอามาเปิดเครื่องประดับได้เดี๋ยวเราเอามาเปิดดูสักอันหนึ่งละกันนะว่ามันจะได้เหรียญอะไรอะว่าแล้วก็หมุนไปเลยนะครับหมุนไปอีกสักทีนึงแบบลิกๆๆ3 2 1เหมือนเดิมนะครับบรรจงค่อยๆกดตรงเส้นสีดำตรงกลาง ซึบ ยี่ เหยียน ประดับดราก้อนไฟ ไอสัตว์บวกพีแท็กกับคิคือมึง ไม่ make sense กับโล่เลย ได้มาไม่ตรงกับโล่เลย <laughs> เฮ้ย ทำไมได้มาไม่ตรงกับโล่อะถ้าเราย่อยเราได้กี่เหรียญ ถ้าเราย่อยเราได้กี่เหรียญวะเราสามารถเอาอันเนี้ยไปย่อยแล้วเรามาเปิดได้อีกครั้งไหมเพราะเรายังเหลือเหรียญอยู่อีก260อ่ะ ลองไปกดย่อยดูก่อนแล้วกัน อ่ะย่อยดู270 260ไอศาสตร์ไม่พออยู่ดี คือมันต้องใช้600เหรียญไงไม่เป็นไรงั้นเราจะเก็บไว้อย่างนี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับไอประดับดราก้อนไฟอันนี้เนี่ยถามว่าประดับดราก้อนไฟเนี่ยมันเอาไปเล่นอะไรได้บ้างนะครับอันนี้เล่นเหมาะสำหรับสายคิ ในช่วงต้นเกมตอนที่เปอร์เซ็นต์คิเรายังต่ำอยู่อันนี้เหมาะค่อนข้างที่จะเหมาะแต่สำหรับผมมันไม่เหมาะ สำหรับผมมองว่ามันไม่เหมาะถ้าจะเล่นเป็นสายคีจริงๆเนี่ยเราไปมองระยะยาวดีกว่าไปมองช่วงที่เรามันมีเปอร์เซ็นต์คีเยอะแล้วเนี่ยเราก็ไปใส่อย่างอื่นดีกว่าอย่างเช่นพวก ประดับอันไหนนะ ไอศาสตร์ไม่มีประดับกบ ไม่มีประดับกบช่างมันไม่เป็นไร จริงๆไปมองชิ้นอื่นดีกว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นประดับเริ่มต้นละกันไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็ง่ายนะครับสำหรับการเริ่มเล่นตัวละครสักตัวละครหนึ่งเพื่อให้ได้มีของทองติดตัวในช่วงต้นเกมเนี่ยก็ลองทำกันดูได้นะครับสำหรับใครที่มาเริ่มเล่นใหม่หรือว่าคนที่เล่นนานแล้วอยากจะลองย้ายเซิร์ฟดูย้ายไปเล่นเซิร์ฟใหม่ๆหรือว่าย้ายไปเล่นเซิร์ฟเดียวกับเพื่อนๆตอนแรกเราเล่นอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำกันดูได้นะครับสำหรับตรงนี้เนาะ สำหรับวันนี้เดี๋ยว level5 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมบ๊ายบายทุกคน